สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้านซอนะคะ วันนี้เราก็มา
จักอันซื้อจักอัน
จัดดอกไม้นะคะ จัดดอกไม้เพื่อจะเตรียมประดับนะคะที่
อัน
ค่ะโต๊ะหมู่บูชานะคะ
ถ้าจะอ่าน
เพื่อเตรียมงานพรุ่งนี้นะคะค่ะ
เอาไป
ประมาณนี้นะคะ
อีก
ค่ะมาติดตามชมนะคะ ทีมงานบ้านซอเรานะคะ ก็ทยอยกันกลับนะคะ เพราะว่าเราก็ติดภารกิจหลายอย่างนะคะเนาะ
ตรงแล้วตรงแป้ง
ค่ะ ประมาณนี้
ขึ้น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 
เพื่อที่เมื่อวานเขาค่อยไปพาไปเอาสติ๊กเกอร์นะมาแล้วเขาต้องติดนะแล้วก็จะเอากลับมาเลยกลางคืนพรุ่งนี้มันจะเนี่ยไปไปซื้อของอัน
ใส่อันโลโก้มาใส่ไป
เสียบเปล่ามาเฮ็ดซอยกันนี่มาประดับซอยกันเร็ว
ไม่จะติดเดี๋ยวเดี๋ยวขอให้อันนั้นก่อน
เอาก็เสียบใส่ไปรวดเสียบอันไหนมันสิงามก็เสียบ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 ไป
เหลือจากอันเนี่ยนะเอาขึ้นหลายอันให้เอซี่อันหนึ่งโมเมนบอกแสจากอันอยู่เนี่ยนะ
เอาขึ้นเอาเอาดอกอ่ะ
สามเลยอยู่นี่น่ะ
เอซี่อันโมเมนบอก
ซักเฮ็ดโลดเฮ็ด
จ้ะ มีดอกไม้
ว้า
อาแต่
ไม่ได้ถ้าไม่มีจุดหมายมันไม่มีสิ้นสุดสิ้นสุด
ไว้มันเด็ดอะไรป่าแล้วเราจะไปใส่คุณอยู่ดอกไม้สดกับพอไปดอกดาวเรื่องไปแล้วเอาไปใส่
เราไปใส่ใส่
ใส่ดาวเรื่องบน โต้นี่เรียกว่าใส่
ใส่ดาวเรื่องมาใส่
โอ้ตัวอันโอ้ได้ได้
ตัดออกอีกได้ค่ะมันตัดแล้วก็บ้านนี่เฮ็ดแล้วก็เฮาก็ซักซักซัก
นานไหม
ซักให้มันหลุดลงอันนี้ซักตรงๆอันนี้ก็ตัวนี้ก็ซักตรงๆผสมกันมานะเบสลา
ขอตัวกลับก่อนเด้อ แต่รถงานนะมึงว่านะ
อันไหน
ซักแล้วก็มันไหลลงมาลงมาตัวนี้ก็
อืมได้ได้โอเคเออเอ๊ะเอ๊ะนี่แล้วกติกาคือกันอ่ะต้องไป
นี่ดอกยัง
เอ๊ะพกกันเลยบอก
นี่เด็ดเบญจมาศดาวเรื่อง
ไม่ใช่ดอก เออเหมือนกันเลยนะ
อะ ดอกอันนี้แล้วก็ซับดอกอันเป็นอันนี้ใส่
นี่เธอคือกัน
ตัวนี้เขาก็ซับใส่ไปในนี้แล้วตำๆเติมๆซับ
โอ้โหเขาเอาอันนี้แล้วเอามือ
ยังอยู่ในก้อนหนึ่งคิงขนาดยังหลายก้อนนะมาเสียบมาเสียบช่วยกัน
โอ้ มือ หกก้อนหมดเลยทั้งหมด
เอาใส่หกก้อนบ่
เดี๋ยวต้อง เอา
เสียเสียถึงเบิร์ด
อยู่ในห้องซ้ายจากอันจ้ะ
อันสองอยู่ข้างในกับสองสี่
อยู่หันกับสอง
แม่นเอารถ
อันนี้ซองนี้นะมองเพิ่นหนังนี่ไหม มองเพิ่นหนัง
เออเอาตัวนี้น้ำ
ประมุขประธานนี่ไหม
เออเอาเฮ็ดรถเพิ่นอยากเอาใส่ใส่ก็ได้เฮ็ด
โอเคหกหกหกอันโอเค
แล้วเจ้าจะใส่ใส่ห้องก็เฮ็ดไว้
โอเคค่ะ
แล้วเจ้าก็เจ้าสิจัด
ได้ได้ได้
เอามาเอามาจัดอีก จุ่มนี่เฮ็ดเดียว ดอกดาวเรืองเอาดอกดาวเรืองมาเสียบดูใช่ปะ เสียบแล้วก็ตำลงตำลงแล้วเพชรสลา
เดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมพา ให้นิดไปประสานเรื่องนางรำก่อนเพราะว่าต้องไปประสานมองที่มันมีเน็ตนะคะ
แล้วก็ผสมดอกน้อยๆ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเพราะว่าอยู่พุ่นมันมีเน็ตเลย
ห่างกัน เอาป้อยอ่ะ
อยู่นี่มันไม่มีนะ
ดอกตำๆลงแน่แล้วก็ผสม เอาไปมันสิบ่พอที่ดอกอันนี้นะ
แล้วยังไปนี่จะพาไปซื้อของอยู่ปะ
โอ้พ่ออยู่ที่ฮะ
ถ้าพาไปจะซื้ออะไรจะซื้อมาเขาจะซื้อเอา
แล้วจะโต
มาเลยคิงมา
ดอกอะไร เด็ด
เออสวยแล้วล่ะ
ยอมกันต้นเอาเลยเออก็งามปานนั้นแหละเฮ็ด
สวยแล้วล่ะเออสวยละสวยแล้วล่ะ
ละละ มันก็เฮ็ดไปอันนั้นมันสิงามก็เฮ็ดไปตัว
สวยแล้วล่ะเนาะเดี๋ยวต่อ
เอาอ้อย ดอกเบญจมาศก็เอาใส่น้ำ
งามไหมอันเฮาเนาะ
ซับใส่มันอยู่น้ำเฮาเฮาเฮ็ดงามก็งามจ้ะ เอ้า
งามก็เห็นงาม
เอาเฮ็ดรอบหน้าเขาก็บ่ได้ยากเขาก็เป็นแล้วจับใส่เบิดทุกคนอ่ะเอาเอาซับไปให้มัน
โอ้ยข่อยเฮ็ดบ่เป็นข่อยก็ได้
ดอกเบญจมาศ โอ้ยก็สิเฮ็ดเป็นหยังโอ้ยกูก็หัดเอานี่แหละ
เฮ็ดบ่เป็น เปลี่ยนอาจารย์ข่อยก็อยู่ใน YouTube ก็เฮ็ดหยังคือกันข่อยจับปั๊บเข้าไปโลดแล้วข่อยว่า
แม่น
จะว่าจังไดก็สร้าง เอาบ่ได้เฮ็ดดู
ป้าจอยเอาใส่แล้วบอกเฮ็ดน้อยก็หันนะป้าจอยโอ้คืองะขี้ไล่ได้ไปตัดเอาไม้เป็นหยัง เอาผ้ามีดไป
นะบ่อึดบ่อยาก
กูเอาใบใบงามๆเด้อเอาผ้าไปขี้ไล่เยอะเอา
บ่อึดบ่อึดบ่อยากของ
จักแล้วย่าน
คือหลายแค่บอกเฮ้ยจะมาเบิด
เอาตำๆแล้วบอกตำๆลง ให้มัน อันนั้นได้เอาเฮ็ดทั้งห้างอย่าไปอันนั่นกันเด้
พ่อบอก ใส่ติ๊กบอก
ไว้ใส่ให้มันเต็มเนาะคันเจ้าบ่ใส่เต็มมันก็บ่งามเด้
บอก
เออ
สีอื่นบ่เอาบอก
ไว้ก็มันมีสองสีเจ้าเสียสีใด
บ่มีสีอื่น เท่านี้แหละ
เออ
เอาอันเลิงๆอันนั้นเด้สัน
อันเรื่องเอาดาวอันเอาดาวเรื่องมาใส่ ง่ายโพด แล้วก็ แล้วก็เอาดอกอันนี้มาใส่แบบนี้เอา ลีใส่เอาลีใส่มันงามๆตัดใส่ ใส่มันนั่นเด้อมันย่อย ว่ามันบ่งามอันนี้นะ เอาลีเอาปักไว้ลีเอา อืม ลีแล้วก็ซับเดี๋ยวก็จะเอาดอกดาวเรืองมาให้ใส่ ใส่เฮ็ดไปเฮ็ดมาจนหักนี่ก็ โอ้ยเฮ็ดซ้ำกันเบิดทุกคนแล้วบ่มีใครเล่นไปดอก เอาอันนี้แหม โอ้ยเดี๋ยวตะล่าพาเพื่อนเด้อบอกให้เอานี่ไปใส่แน่
อันใดเดี๋ยวนี้
นี่นี่
เอาเตยก็ใส่บ่เดี๋ยวนี้
ใส่เบิดเอา
ไปบอกอยู่ซ้ายเอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้บอกดะบอกนี่นะบอกกะระ
ว่าอยู่
โอ้
ย่านี่ดะ
ย
บอกกันระยะว่าเอาใบเตยมาใส่ใบเตยมาใส่มันนี่ใบอันนี้เนาะดอก
เออ เออเอามาใส่เบิดหนามุกใส่เบิดหัน ดอกดาวเรื่องมันก็เอามาใส่ เดี๋ยวเอาอันนี้ออกมันหลายที่ดอกไม้พวกนี้คุณนะ มุกใส่มันงามๆ
จะยากกับว่าตั้งกล้องไว้นี่แหละ เรื่องขากล้องยังที่สมัย
รวมไปข้างนอก
ขากล้องจ้า
เฮ็ดโทษเฮ็ดงานรถมันเป็นหยังมันมีอยู่
โอ้ยตายแข้งบ่ได้ใบเตยนี่นะแม่เอ้ย แข้งบ่ได้ใบเตย
นี่เดี๋ยวตัวหนึงน่ะมันใส่
คือเหลืองโอ้ยห่วยบ่
ใส่ได้บ่ บ่ได้ก็บ่เอา
คือเหลืองโอ้ยห่วยบ่
แล้วก็เฮ็ดมันนั่นเปื่อยลงสวยลง
เอาอ้อมเลย
อ้อมเลย
ฮะ
อ้อมเลย
อ้อมมาพี่เลย
เอาไว้อ้อมเลยเนาะอ้อมเอาสั้นๆอย่าเอายาว
เอา เออหันแหละ
เอาสั้นๆก็ อ้อมอ้อมดอกไม้เจ้าก็ไม่เห็น
เออเดี๋ยวสิเอามาแซมใส่
ดอกซุ้มนี่นะซุ้มนี่สั้นได้บ่ให้ยาว
อืม เดี๋ยวเอามาใส่ซะก่อน
ยาวมันจะอยู่ฝั่งพี่ งามมันจะอยู่ฝั่งพี่เออเดี๋ยวงามได้เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้อันใดมันสิงามเฮ็ดเอาบ่ฮะนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออนี่นะเห็นบ่
เราเคยเฮ็ดเนาะ
มันสิลายลายลายลงมานั่นนี่นะ
อืมจ้ะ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  อืม
ข้อยก็บ่ได้เฮ็ดคือกันข้อยก็ เบิ่ง เบิ่งเขาเจ้าเฮ็ด
ที่ขาดบ่
เฮ็ดบ่เป็นคือกันนะ
เลื่อนตู้ออก
บอกค่ะ
ไปตู้เดี๋ยวมา
อย่าลงเด้อขากล้องเลย
ตั้งได้ถูก เอาเดินเดินเดินได้เดินได้
เอาก็เอาเรื่องมาใส่นะบ่นี่นะเอาเรื่องมาซักใส่
หลอดครับ เอามา
เพิ่นซื้อให้เราใส่โลดไปเถอะ อันนี้ป้าอ้อยใส่ซักใส่ลงลูกอันนี้มันงามเลย เครื่องงามได้อันนี้นะซักใส่เบิ่งงามๆมาได้มันงามก็ ใส่โลด อืม ซักใส่ต่ำๆใส่
แซ่บแซ่บใครแซ่บ
เออเออสวยแล้วบ้านี่นะ
รอไม่ได้ว่าแซ่บ
อ่ะ ซักเลยซักใส่ต่ำก่อนก็ได้
ไม่จูเลยไหม
เออนี่
จูเลย
มันเฮาเฮ็ดนี่แหละ งามปานนี้ดอก
อยากใช้นั่งสีครับ
อันใดมันบ่งามก็ซับเข้าไปให้มันเต็ม นั่งมันตัดใส่มัน ดอกเขาเอาดอกเขาไป เบ็ดจะมาเนี่ยก็ พอไป นั่นแหละอันนี้ เอามาเสียบประจอยก่อนนะ ไอ้ซีดมาเสียบ ผู้จัดการ ผู้จัดการ อันนี้ป้าจ้อยเอามาใส่ที่ได้แบบนี้ อันนี้มันสั่งมันจะแซ่หลายเรื่องเลย ไม่ยังบอกขึ้นแจ้งอัน คือใส่นะเอาใส่จานได้
มาเอามันแดดหอนคือไปนั่งตาแดดลูก
มันหนาวนะนาง
ลูก
หนาวตอนเย็นนะ
จะไม่ได้แบ่งน้องไหมมาจ้ะ
ลูกสามอันแบง
แบ่งเขาทอดอยู่ก็ถึงไปก็ถึง เบี้ยเบอร์ไม้โคกปลาแดงนี่นะ จาน ก็จะเสียบอยู่
แล้วก็เสียบใส่เสียบดอกเสียบดอกไม้ใส่
อ๋อมีเอาดอกเนี้ยเอาเสื้ออันนี้นะเอาดอกเอาเอาเบอร์ไม้นี่เสื้อ
พ่อไม่เลี้ยงข้าว
เบอร์ไม้นี่เสียบนี่ เสียบเตอร์จานนี่นะ
เอาหาเสียบเจ้านั่นหาเก็บงาน
มันจังนั้นมันจังมีเห็นนั่น
หาเก็บเลย
อืม เปิดระบบเขาจะตัดมาทางนี้บอก เขาจะตัดมาทางนี้บอก เบอร์นั่น เสียบเพราะมันบาดมันหมดนะ เกณฑ์เขาไปตัดมาอีแน่นี่นะ
พูดเล่น
เฮ้ยเฮ้ยกำลังรอกำลังรอ
เฮ้ยนั่น
ค่ะร่วมด้วยช่วยกันนะคะนี่ก็ไปประสานงานนางรำมานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งประมาณ ครั้งนี้ก็สิบกว่าหมู่บ้านนะคะ ประสานงานเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ มาลุยกันต่อนะคะ ในการประดับดอกไม้นะคะ เราจะทำเป็นหกอันนะคะหกอันนั้นนี่จะขึ้นไปเอาอันนั้นมาให้ ด้วยค่ะสอง ค่ะ มารวมด้วยช่วยกันนะคะ
เมื่อคืนกับพี่กินคนละสี่ขวดโอ้โห สนุกนะได้แค่นั้นไฮเนเก้น
เอาตัวนี้คือ
แล้วผมจะเรียกพี่ว่าอะไรใช่ได้ตัวนั้น
ก็ไทย
ใช่
อันอันเออเอออันนี้เออนี่นี่ชื่อไทย
สิริไปตัดไปตัดนี่ตัดตัดเงา
เตรียมดอกไม้นะคะเตรียมดอกไม้ ตัวพระพุทธแล้วก็หอพระ
ไอตัวเล็กนั่นน่ะ
ที่บ้านสรศรี
ไอ้ไอ้ไอ้
นั่นคือ อ้าวอันนั้นอันนั้นอันนั้นทีมทีมสวหรือเปล่าคะ
ทีมทีมสวค่ะ
ทีมสว
ค่ะ
นิตยา
ตะกร้าราคาหกร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อะไรนะ
หกร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อ๋อจะซื้อเหรอคะ
เมฟซีมา
ช่วยซื้อหน่อยค่ะ
พาไปดูต่อทุกคน
เอ้ยคุณหมวย
ยังสวย
ค่ะ
ไอ้
น่ารักน่ารักไม่ไม่ใหญ่ไม่เล็ก
มันจะมีอัน
อันอันอันนั้นคือใส่ของไปวัดใส่อะไร แต่อันนี้เราหิ้วใส่ของ
ไม่พอเบอร์เอ็ดกิน
คือใหญ่กับเขาไอ้คุกกับ
สวย
โอเคไหมเนาะประแดงเท่านี้ก็โอเคแล้วเนาะ
สวยนะ
ไหน
เอาเบอร์ไว้เซอร์ไม่ได้นอนนะนั่นนะ ไม่เห็นว่าถูกตัดตัดมีที่ถือได้
อุ้ยไม้ใส่สองสามอันก็พอแล้วมั้งพอแล้ว
มันเบิดเท่านั้นล่ะเอ้ยใส่จักอันกันนี่ดิมันเบิดเท่านั้น
ค่ะ
เนี่ย
ดัน
เนี่ย
ดัน
ยกอันยกอันที่เฮียจับดูดิ
ก็
นั่นนั่นนั่นอันนั้นก็สวย
เอารอบเลยเหรอ
เด็กเด็ก
อันนี้มันเด่น
ข้างล่างเหรอข้างบนข้างนี้ได้ไหมโอเคแล้วใช่ไหม ข้างนี้อ่ะโอเคแล้วใช่ไหมแต่ว่าดูมันจะสั้นไป
เอาวุ้นเส้นไผ่ลิงคือถือมาหลายแก
มันสั้นไปมันสั้นเลย
อ้าวเธอบัวสปีกอังกฤษกับคุณยาย คุณพี่
พี่
คุณพี่ เด็กคนคุย
ก็ติดคนผิว
ค่ะเป็นไงบ้างนะคะฝีมือนะคะ ฝีมือการทำของแม่บ้านบ้านสอนะคะนี่ก็ไม่ค่อยได้ทำนะคะเดินนะคะเดินหาของนะคะเราประมาณนี้นะคะค่ะก็ขอบคุณคุณนายนะคะมาช่วยตั้งแต่วันที่สี่นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ค่ะทีมงานบ้านซอนะคะนี่ก็ ขอบคุณได้บุญร่วมกันนะคะเราเนาะทีมงานบ้านซอนะคะเรามาช่วยด้วยใจโอ้สุดยอดจริงๆเลยนะคะนี่ก็ไม่ค่อยได้ทำนะคะเดินหาของอย่างเดียวประมาณนี้
ใส่รองเท้า
ดาวเรือง
ใส่ใส่ได้เพื่อน
จานอ๋อเดี๋ยวนี้ไปเอาให้ โอเคนะคะ ค่ะเดี๋ยวนี้ไปเอาจานให้ก่อนนะคะอาจารย์คะเดินเดินไป เอาจานอีกก่อนนะคะสองเนาะ ค่ะนี่ก็ไปเอาจานนะคะ จานมาเนาะ มาแล้ว
เอามา
นั่น
มันสิได้บ่ฮึมันแม่นอยู่บ่ มันใส่เพิ่งคุณบ่ปะเนียง
ลองก่อนละ ตรงนี้ ใส่อันเดียวหรือสอง
ใส่เป็นคู่
เพราะว่าตรงนี้เนี่ยตรงนี้เขาก็จะเอาคันมาเบนมาปัง
เอาดีบ่
เอาถึงไหมเอา
เอาเพิ่งได้เด้
ใช่ใช่เพราะว่า เพราะว่าตรงนี้เขาจะเอาคันมาเบ่งมาใส่ไงคุณนายคันมาเบ่งไง
นี่นี่นี่เอามา
อืม เอาตรงนี้ไหม ตรงนี้ไหมคุณนายหรือว่ามันไกลไป
เออหันละนี่นี่ก็มาใส่นี่
เออตรงนั้นเนาะโอเคเพราะว่าตรงนี้แหละคันหมักเบงเก้าคัน
เออเออเออ
โอเคเนาะ นิดว่าโอเคอยู่นะ เนาะ ตรงนี้เนาะ ว่าโออยู่นะหรือยังไง เท่ากันไหมเราแบ่งเท่ากันเนาะ เท่ากันไหม เพราะว่ามันติดที่เรืออ๋ออันนี้ได้ไหม อันนี้เอาออกมาไหมเนี่ย
อืมอืมอืม อืม
เอาหกชุด พอจะตู้ตรงนี้มาสักหน่อยเนี่ยเออ โอไหม คิดว่า อันนี้ อันนี้ไว้ข้างหลัง เนาะ
งามแล้ว
สวยเพราะว่าพันมักเบงแล้วก็ไว้ตรงนี้โอเค ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ คลิปนี้นะคะนิดก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะสวัสดีค่ะ